ผมคิดว่าบทเรียนที่สำคัญน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับสังคมไทยและผู้มีอำนาจมากกว่าว่าการยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาทางการเมืองแต่อย่างใดซ้ำร้ายอาจจะนำไปสู่การขยายความขัดแย้งทางการเมืองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซึ่งสวนทางกับความคาดหวังของพี่น้องประชาชนหลังจากที่เรามีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการรัฐประหารแล้วซ้ำร้ายนะครับการยุบพรรคการเมืองด้วยอ้างเหตุผลเรื่องการล้มล้างนะครับการปกครองการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางด้านกลับเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนอาจจะเป็นเรื่องที่เซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สังคมไทยรักในด้านกลับก็ได้เพราะยิ่งดึงประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองมากขึ้นผมเป็นห่วงสังคมไทยมากกว่าผมว่าเราลองจินตนาการถึงสังคมไทยหลังจากนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่วังวนแบบเดิมๆที่หาทางออกไม่เจอและอาจจะยิ่งถลำลึกต่อไปมากขึ้นก็ได้นะครับการยุบพรรคการเมืองจากเหตุที่กล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองและเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มีผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ประการใดผมยืนยันเรื่องนี้เรื่องยุบพรรคนะครับไม่ใช่เรื่องต้องทำใจแต่ต้องเป็นเรื่องที่ยืนยันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องในทางการเมืองคือถ้าเรายังยอมรับวิธีการทำงานการเมืองแบบนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นปัญหาของพรรคก้าวไกลเป็นปัญหาของวิธีการการเมืองแบบเดิมๆซึ่งควรจะหมดไปได้แล้วรวมถึงการคิดว่าจะเอาชนะคัดค้านกันทางการเมืองด้วยการยุบพรรคการเมืองผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนของสังคมไทยแล้วว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้อะไรดีขึ้นมีแต่แย่ลง